ทวิตเตอร์ปลุกมีมใหม่ของ Elon Musk ได้จุดประกายการตอบสนองอย่างกระตือรือร้นจากชุมชนของ Dogecoin หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาได้เปลี่ยนโลโก้ของทวิตเตอร์เป็นรูป Doge จนทำให้ราคาของ Dogecoin นั้นได้พุ่งสูงขึ้น เกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto วันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์มืออาชีพคนไหนที่กำลังมองหาการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนบนโลก crypto เคอเรนซีวันนี้กระดานเทรด CoinEx Exchange ระดับโลกมีสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า673 สินทรัพย์ให้เพื่อนๆได้เลือกลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงกันแบบจุใจฝากง่ายถอนง่ายต้อง CoinEx และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ตามรายงานล่าสุด Elon Musk ผู้ปั่นราคาของ Dogecoin ตัวยงได้เผยแพร่มีมใหม่ในบัญชี Twitter ของเขาและแม้ว่าจะไม่มีการเชื่อมต่อกับ Doge หรือ crypto อื่นๆแต่ก็ได้รับความคิดเห็นมากมายเกี่ยวกับ Dogecoin และมีม crypto เคอเรนซีอื่นๆมีมแสดงช็อกโกแลตสีฟ้าของ M&M พร้อมกับข้อความว่าบล็อกเลิกบล็อกเพิ่มไม่เพิ่มรัดเกียรติแต่เขาไม่ได้สังเกตเพราะเขาอยู่ในแผนกจิตเวชและเขาได้เอาโทรศัพท์ของฉันไปผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีน่าจะบอกใบ้ถึงความจริงที่ว่าทุกวันนี้ชีวิตส่วนใหญ่ของผู้คนเกิดขึ้นจากมือถือและโซเชียลมีเดียเช่น Twitter โดยเฉพาะเครือข่ายโซเชียลที่ใหญ่ที่สุดมันเป็นเจ้าของในการตอบสนองแฟนๆของ Dogecoin จำนวนมากเริ่มโพสต์มีม Dogecoin โดยก่อนหน้านี้ใบหน้าของ Dogecoin ได้ถูกแทนที่นกสีฟ้าของ Twitter แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันก็ถูกลบออกบางคนทวิตเกี่ยวกับ Bitcoin และ Doge คู่แข่งของ Floki Inu ชุมชน Dogecoin ดูเหมือนจะไม่พอใจหลังจากที่ Elon Musk เปลี่ยนโลโก้ของ Twitter จาก Dogecoin เป็นนกสีน้ำเงินในวันศุกร์ที่ 7 เมษายน Dogecoin ได้เผชิญกับการลดลงถึง 9% หลังจากที่ Elon Musk ได้เปลี่ยนรูปแบบโลโก้ของ Twitter จาก Doge เป็นรูปนกสีฟ้าตามปกติโดยก่อนหน้านั้นเหรียญมีมได้พุ่งสูงขึ้นมากกว่า 30% และกระเป๋าเงินรายใหญ่หลายแห่งเริ่มขาย Doge อย่างรวดเร็วในมูลค่าหลายร้อยล้านเหรียญโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 2 ใน 5 ที่อยู่ที่ใหญ่ที่สุดได้ทิ้งเหรียญมีมไป 1.4 พันล้านเหรียญทำกำไรได้เกือบ 130 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐโดยนักวิเคราะห์และแพลตฟอร์มติดตามการเข้ารหัสลับบางคนยังคงสงสัยว่าพวกเขาเกี่ยวข้องอะไรกับ Elon Musk หรือเป็นแค่เพียงวาฬที่ใกล้ชิดกันกับเขาซึ่งอาจรู้เกี่ยวกับการปั่นราคาที่กำลังจะมาถึงล่วงหน้าและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Dogecoin มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 0.08309 US ดอลลาร์ตอนนี้เส้นสัญญาณทางเทคนิค CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียวในฝั่งของ MCDX ยังคงมีนักเก็งกำไรเข้ามาเก็งกำไรในเหรียญของ Dogecoin เรายังคงมองว่าแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ 0.09 US ดอลลาร์และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ